แสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า สาดส่องลงมายังบริเวณโพธิมณฑล สายลมพัดผ่านยอดไม้เพียงแผ่วเบา ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจเพื่อรอคอยเหตุการณ์สำคัญ หลังจาก 7 วันที่พระพุทธองค์ทรงดำเนินจงกรมกลับไปกลับมาบนรัตนจงกรมเจดีย์หรือสะพานแก้วที่เหล่าเทวดาเคยเนรมิตถวาย บัดนี้ ฝีพระบาทที่เคยก้าวเดินอย่างสม่ำเสมอและสง่างามได้หยุดนิ่งลง พระวรกายของพระพุทธองค์ทรงประทับยืนสงบนิ่ง รัศมีแห่งความสงบเย็นแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ พระเนตรอันเปี่ยมด้วยความเมตตาและปัญญาญาณทอดมองไปรอบๆ ไม่ใช่การมองหาที่พักผ่อนทางกาย แต่ทรงมองหาสถานที่ที่เหมาะสม สถานที่ที่เงียบสงบและวิวิตรการตา พอจะรองรับการพิจารณาธรรมขั้นสูงที่สุด นั่นคือพระอภิธรรม ธรรมะอันละเอียดอ่อน ลึกซึ้งและซับซ้อนเกินกว่าจะพรรณนาด้วยถ้อยคำสามัญ ซึ่งต้องใช้พลังสมาธิขั้นสูงที่สุดในการแยกแยะความเป็นจริงของจิต เจตสิก รูปและนิพพาน ความนิ่งสงบอันทรงพลังของพระพุทธองค์ ทรงคลื่นกระแสจิตที่ละเอียดอ่อน สะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นไปไกลถึงสวงสวรรค์ ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดินแดนที่วิจิตรตระการตาด้วยวิมานทองคำและสวนทิพย์ เทววิมานผู้มีรูปโฉมงดงาม และเป็นผู้นำเหล่าเทวดาในการดูแลทิพยสถาน สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแห่งธรรมนั้น ดวงตาที่เป็นทิพย์มองลงมายังโลกมนุษย์ เห็นพระศาสดากำลังต้องการสถานที่รองรับการพิจารณาธรรมอันยิ่งใหญ่ เทววิมานตระหนักได้ทันทีว่า พื้นดินธรรมดาหรือร่มไม้ทั่วไป ไม่อาจรองรับรัศมีและพลังปัญญา ที่จะพวยพุ่งออกมาจากการพิจารณาคัมภีร์มหาปัฏฐานได้ จึงหันไปส่งสัญญาณแก่เหล่าบริวารเทวดาทั้งหลาย ชั่วพริบตาเดียว ท้องฟ้าเหนือต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็แปลเปลี่ยน กลุ่มเมฆสีขาวนวลเริ่มเปล่งประกายระยิบระยับ ลำแสงสีรุ้งพาดผ่านลงมายังทิศตะวันตกเฉียงเหนือของต้นโพธิ์ เหล่าเทวดาที่นำโดยเทววิมานได้พากันเหาะลงมายังพื้นพิภพ ไม่ใช่เพื่อมาสักการะด้วยดอกไม้ของหอมเพียงอย่างเดียว แต่ลงมาเพื่อทำหน้าที่สถาปนิกแห่งสวรรค์ ด้วยฤทธานุภาพแห่งเทวะ พวกเขาเริ่มเนรมิตเรือนแก้วอันวิจิตรพิสดารขึ้น โครงสร้างโปร่งแสงที่ถักทอด้วยอัญมณี7ประการ ค่อยๆปรากฏรูปร่างขึ้นจากความว่างเปล่า เสาเรือนทำจากมรกตส่องแสงเขียวมรกต หลังคามุงด้วยเกล็ดแก้วมณีสีแดง ดังทับทิม พื้นปูลาดด้วยทองคำสุกปลั่ง ผนังประดับด้วยเพชรนิลจินดาที่ส่องประกายวูบวาบล้อเล่นกับแสงตะวัน นี่คือรัตนฆรหรือเรือนแก้ว สถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับมหาบุรุษผู้กำลังจะไขความลับจักรวาล ตัวเรือนนั้นงดงามเกินกว่าสถาปัตยกรรมใดๆบนโลกมนุษย์จะเทียบเทียมได้ มันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการยกย่องบูชาปัญญาญาณอันสูงสุด พร้อมแล้วที่ให้พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปประทับ เพื่อเริ่มต้นสัปดาห์ที่ 4 อันจะเป็นต้นกำเนิดของรัศมี 6 ประการ หรือฉัพพรรณรังสีที่ชาวโลกจะได้ประจักษ์สื่อไป และแล้วณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือที่เรียกกันว่าทิศพายัพ ปาฏิหาริย์เหนือจินตนาการก็ได้บังเกิดขึ้น ท่ามกลางความว่างเปล่าของอากาศธาตุละอองทิพย์เริ่มก่อตัวรวมกันด้วยอานุภาพแห่งเทววิมานและเหล่าเทพบริวารผู้ตั้งจิตอธิษฐานเนรมิตถวาย ภาพที่ปรากฏแก่สายตานั้นมิใช่สิ่งปลูกสร้างที่เกิดจากอิฐ หินหรือปูนทราย หากแต่เป็นรัตนฆรหรือเรือนแก้วอันวิจิตรการตาที่ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นทีละน้อย โครงสร้างทั้งหมดถักทอขึ้นจากรัตนชาติและอัญมณีล้ำค่าทั้ง7ประการ แสงระยิบระยับวูบวาบจับตา ทั้งแก้วมณีสีแดงสด มรกตสีเขียวใส บุษราคัมสีเหลืองอำพันและเพชรน้ำงามที่ส่องประกายเจิดจรัส แสงเหล่านั้นสอดประสานกันจนเกิดเป็นมิติภาพที่งดงามเกินกว่าสายตามนุษย์ปุถุชนจะสามารถเพ่งมองได้โดยตรง ราวกับยกเอาวิมานชั้นฟ้ามาตั้งวางไว้อย่างบรรจงบนพื้นพิภพ เมื่อเรือนแก้วเนรมิตเสร็จสมบูรณ์ พระบรมศาสดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทรงรับรู้ถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของเหล่าเทวดา พระองค์จึงทรงเสด็จดำเนินจากรัตนจงกรมเจดีย์มุ่งหน้าสู่เรือนแก้วแห่งนั้น ด้วยพระอิริยาบถที่สงบงาม ทุกย่างก้าวของพระองค์เต็มไปด้วยความมั่นคงและเบาสบาย เมื่อเสด็จเข้าสู่ภายในรัตนโคร พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งขัดสมาธิ คูบัลลังก์ลงท่ามกลางความวิจิตรของอัญมณีเหล่านั้น บรรยากาศภายในเรือนแก้วแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง มันเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้นกลับอัดแน่นด้วยพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ กระแสความเย็นฉ่ำของธรรมะแผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูอากาศ ณ วินาทีนี้ไม่มีเสียงนกตีกระปีก ไม่มีเสียงลมพัดใบไม้ไหว ทุกสรรพสิ่งดูเหมือนจะหยุดนิ่งเพื่อเป็นสักขีพยาน พระวรกายของพระพุทธองค์ตั้งตรง ดำรงสติมั่นคง พร้อมแล้วที่จะดำดิ่งลงสู่ห้วงมหรรณพแห่งปัญญา เพื่อพิจารณาธรรมะหมวดที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่สุดเท่าที่จักรวาลเคยมีมา ธรรมะที่จะเป็นกุญแจไขความลับของสรรพชีวิตและการหลุดพ้นอย่างแท้จริง เริ่มต้นขึ้นณบัลลังก์แก้วแห่งนี้ ท่ามกลางความเงียบสงัดภายในรัตนฆรเจดีย์ที่รายล้อมด้วยประกายระยิบระยับของอัญมณีเจ็ดประการ พระพุทธองค์ทรงดำรงสติมั่น ย่างก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งปัญญาที่ลึกล้ำที่สุด เกินกว่าที่มนุษย์หรือเทวดาตนใดเคยสัมผัสมาก่อน ในขณะที่พระวรกายนิ่งสนิทดังขุนเขา แต่ภายในจิตของพระองค์นั้นกลับกำลังเคลื่อนไหวด้วยความเร็วดุจจักรผัน พระองค์ทรงเริ่มพิจารณา พระอภิธรรม ธรรมะอันยิ่งใหญ่ที่มิใช่เพียงแค่เรื่องราวของบุคคลหรือเหตุการณ์ แต่เป็นการถอดรหัสความจริงล้วนๆของธรรมชาติ แยกแยะ จิต เจตสิก รูป และนิพพานออกเป็นส่วนย่อยที่สุด และเมื่อพระญาณของพระองค์หยั่งลงสู่คัมภีร์สุดท้ายที่ชื่อว่า มหาปัฏฐาน ความมหัศจรรย์แห่งการตระหนักรู้ก็บังเกิดขึ้น มหาปัฏฐาน คือคัมภีร์ที่ว่าด้วย เหตุและปัจจัย ณ ห้วงเวลานั้น ในมโนภาพของพระพุทธองค์ ทรงมองเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งในจักรวาล ไม่ได้แยกขาดจากกัน หากแต่เกี่ยวร้อยสัมพันธ์กันอย่างสลับซับซ้อนและลึกซึ้ง ลองจินตนาการถึงภาพตาข่ายใยแมงมุมทองคำขนาดมหึมาที่ครอบคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล เส้นใยแต่ละเส้นคือเหตุปัจจัยที่ดึงดูด ผลักดัน และค้ำจุนซึ่งกันและกัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาลอยๆ และไม่มีสิ่งใดดับไปเฉยๆ ทุกการกระทำ ทุกความคิด ทุกการเกิดดับ ล้วนส่งผลกระทบถึงกัน เป็นลูกโซ่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด พระองค์ทรงเห็นเหตุปัจจัยทั้ง 24 ประการ หมุนวนขับเคลื่อนโลกใบนี้ จากอารมณ์หนึ่งสู่อีกอารมณ์หนึ่ง จากสสารหนึ่งสู่อีกสสารหนึ่ง ความรู้แจ้งนี้ชัดเจน สว่างไสว และรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ยิ่งพระองค์พิจารณาธรรมะที่ละเอียดอ่อนนี้ลึกซึ้งลงไปเท่าใด จิตของพระองค์ก็ยิ่งบริสุทธิ์ผ่องใสและทนพลังมากขึ้น ความปีติปราโมทย์จากการค้นพบความลับสูงสุดของจักรวาล ก่อให้เกิดพลังงานอันมหาศาลอัดแน่นอยู่ภายในดวงจิตที่หลุดพ้นแล้ว พลังงานแห่งความบริสุทธิ์นี้รุนแรงและสว่างไสวเสียจน ไม่อาจถูกกักขังอยู่เพียงภายในจิตใจได้อีกต่อไป มันเริ่มส่งผลกระทบโดยตรงต่อธาตุทั้งสี่ในพระวรกาย เลือดลมและเซลล์ทุกส่วนถูกกระตุ้นด้วยกระแสธรรมอันบริสุทธิ์ จนกระทั่งกายเนื้อของพระพุทธองค์เริ่มแปลเปลี่ยนสภาพ ผิวพรรณที่เคยผ่องใสอยู่แล้ว บัดนี้กลับดูโปร่งแสงและเปล่งประกายราวกับกำลังจะระเบิดออกมาเป็นลำแสง นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่พลังงานทางจิตกำลังจะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานแสง เป็นปฐมบทของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่งดงามที่สุดในพุทธประวัติ ซึ่งกำลังจะปรากฏแก่สายตาชาวโลกในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า และในวินาทีที่ความเข้าใจในกฎแห่งเหตุและปัจจัย หรือมหาปัฏฐานนั้นสมบูรณ์ถึงขีดสุด สิ่งที่เหนือธรรมชาติก็พลันอุบัติขึ้น จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงนั้น มีพลังงานมหาศาลเกินกว่าที่กายเนื้อของมนุษย์ทั่วไปจะกักเก็บไว้ได้ พลังงานแห่งความบริสุทธิ์นั้น เอ่อล้น ทะลักทลาย และแปรเปลี่ยนสภาพจากนามธรรมภายใน ออกมาเป็นรูปธรรมภายนอกอย่างน่าอัศจรรย์ เทวดาสุทัศน์ผู้เฝ้าสังเกตการอยู่ไม่ห่าง ถึงกับต้องเบิกตาโพลงด้วยความตกตะลึง ระคนเลื่อมใส ร่างกายของเขาสั่นสะท้านด้วยปีติ เมื่อได้เห็นปรากฏการณ์ที่งดงามที่สุดในจักรวาลกำลังก่อตัวขึ้น เบื้องแรก จากพระเกศาที่ขมวดมุ่นเป็นก้นหอย และพระเนตรอันดำขลับ ลำแสงสีน้ำเงินเข้มจัด เจือสีเขียวปีกแมลงทับ หรือที่เรียกว่า นิวรัศมี ได้พวยพุ่งออกมาเป็นสายธารแห่งความสงบเย็น รัศมีสีนี้แผ่ซ่านออกไปในอากาศ ย้อมบรรยากาศภายในเรือนแก้วให้ดูขลังและลึกล้ำราวกับห้วงมหาสมุทร และในขณะที่สายตายังไม่ทันได้ละจากสีครามเข้ม แสงสว่างเจิดจ้า บาดตาก็ระเบิดตามออกมาจากพระฉวีวรรณ ผิวพรรณของพระพุทธองค์ที่เคยเป็นสีน้ำผึ้งนวล บัดนี้กลับเปล่งปีตรัศมี แสงสีเหลืองทองอำพันที่สุกสกาวเสียยิ่งกว่าทองคำเนื้อบริสุทธิ์ ที่ผ่านการหลอมมานับพันครั้ง แสงสีทองนี้อาบไหลไปทั่วบริเวณ ขับเน้นความสง่างามของพระวรกาย ให้โดดเด่นประดุจรูปปั้นทองคำที่มีชีวิต ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อพลังแห่งธรรมแล่นผ่านเข้าสู่ระบบภายใน จากทุกอณูของพระมังสา และทุกหยาดหยดของพระโลหิต ที่สูบฉีดด้วยแรงแห่งสมาธิ โลหิตรัศมี หรือแสงสีแดงฉานดังดวงอาทิตย์ยามอัสดง ก็ได้ฉายแสงทะลุผิวหนังออกมา สีแดงที่แสดงถึงความเข้มขลังและธงพลังอำนาจ ตัดสลับกับสีน้ำเงินและสีทองอย่างวิจิตรพิสดาร เบื้องหน้าของเทวดาสุทัศน์และเหล่าทวยเทพทั้งหลายในขณะนี้ พระพุทธองค์มิได้เป็นเพียงมนุษย์ผู้ตรัสรู้ธรรมอีกต่อไป แต่ทรงกลายเป็นต้นกำเนิดแห่งแสงสว่างที่ไม่มีวันมอดดับ แสงทั้งสามสีเริ่มหมุนวน ก่อตัว ผสมผสาน และเต้นเร่าอยู่รอบพระวรกาย เตรียมพร้อมที่จะสาดส่องรัศมีที่เหลือให้ครบทั้ง6ประการ เพื่อประกาศชัยชนะเหนือความมืดบอดทั้งปวง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของเทวดาสุทัศน์และเหล่าทวยเทพในขณะนั้น ยิ่งทวีความอัศจรรย์ขึ้นไปอีกขั้น เมื่อลำแสงทั้งสามสีแรกยังคงเต้นเร่าหมุนวนด้วยพลังแห่งสมาธิอันแรงกล้า แสงลำดับถัดมาก็พวยพุ่งออกมาสมทบ เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์แห่งธรรม จากพระทนที่ขาวสะอาดดุจสังขัดใหม่ และจากพระอัฐิธาตุภายใน โอทาตรัศมี หรือแสงสีขาวนวลบริสุทธิ์ ได้ส่องสว่างออกมาเจิดจ้า ตัดกับสีสันฉูดฉาดก่อนหน้านี้อย่างลงตัว แสงสีขาวนี้ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ สงบ และเยือกเย็น ราวกับแสงดาวประกายพรึกที่ส่องนำทางท่ามกลางความมืดมิด ยังไม่ทันที่แสงสีขาวจะคลายความตื่นตา มันเฉทรัศมี แสงสีแสดเจือแดง หรือสีหงสบาท คล้ายกับสีของดอกเสมา ก็ได้เปล่งประกายออกมาจากส่วนต่างๆของพระวรกาย เติมเต็มความเข้มขลังให้ดูธงพลัง ดุจเปลวเพลิงแห่งปัญญา ที่พร้อมจะเผาผลาญกิเลสให้มอดไหม้
และท้ายที่สุด สิ่งที่ทำให้ภาพนี้งดงามจนเกินกว่าจินตนาการของจิตรกรเอกคนใดในโลกจะวาดออกมาได้ ก็คือการอุบัติขึ้นของประภัสสรรัศมีสีเลื่อมพรายระยิบระยับ มันไม่ใช่สีใดสีหนึ่งโดยเฉพาะ หากแต่เป็นการถักทอผสมผสานของลำแสงทั้งห้าสี วิ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปมาอย่างรวดเร็วระยิบระยับ ดุจดังประกายของเพชรน้ำเอกที่ต้องแสงแดด มันคือรัศมีแห่งความหลุดพ้นที่ไร้ขอบเขต ไร้รูปลักษณ์ที่ตายตัว สะท้อนถึงสภาวะธรรมที่เหนือสมมุติทั้งปวง
บัดนี้แสงทั้งหกหรือที่เรารู้จักกันในนามฉัพพรรณรังสี ได้ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบรอบพระวรกายของพระพุทธองค์ พลังงานแสงอันมหาศาลนี้อัดแน่นจนผนังเรือนแก้วรัตนฆรเจดีย์ที่เทวดาเนรมิตถวายไม่อาจปิดกั้นอานุภาพแห่งแสงธรรมนี้ได้อีกต่อไป ลำแสงหลากสี พุ่งทะลุผนังเรือนแก้ว ระเบิดออกเป็นวงกว้าง สาดส่องผ่านชั้นฟ้า ทะลุลงยังบาดาล และแผ่ขยายออกไปไกลโพ้น ทั่วทั้งจักรวาล ท้องฟ้าที่เคยมืดมิด กลับสว่างไสวด้วยแสงแห่งธรรม ก้อนเมฆถูกย้อมด้วยสีสันแพรวๆราวกับภาพฝัน เหล่าเทวดาและพรหมทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุต่างหยุดทุกกิจกรรมที่ทำอยู่ ดวงตาของทุกรูปนาม จับจ้องมายังจุดกำเนิดแสงที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยความตะลึงลาน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นความปีติจนล้นอก เสียงสาธุการดังระงมกึกก้องไปทั่วทั้งสามภพ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ดุจเสียงฟ้าคำรามแห่งความปลาบปลื้ม นี่คือภาพจำอันยิ่งใหญ่ที่ถูกจารึกไว้ในกาลเวลา เป็นต้นกำเนิดของรัศมีวงกลม หรือเปลวเพลิงเหนือพระเศียรพระพุทธรูป ที่ช่างศิลป์ไทยพยายามถ่ายทอดความงดงามของวินาทีนี้ให้คงอยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบไป กาลเวลา 7 ทิวา 7 ราตรี ภายในเรือนแก้วรัตนครันที่ถูกเนรมิตขึ้นนั้น ผ่านพ้นไปรวดเร็วประดุจชั่วลมหายใจของผู้ที่ตกอยู่ในห้วงสมาธิอันลึกซึ้ง เมื่อพระพุทธองค์ทรงพิจารณามหาปัฏฐาน หรือคัมภีร์มหาคัมภีร์จนจบครบถ้วนกระบวนความ ความสว่างไสวที่เคยพุ่งทะยานเสียดฟ้า ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนสถานะ พระพุทธองค์ทรงค่อยๆถอนจิตออกจากสมาธิอันแน่วแน่ แสงฉัพพรรณรังสีที่เคยระเบิดออกกว้างไกลครอบคลุมจักรวาล เริ่มสงบลงและถอยกลับมารวมตัวกัน ไม่ใช่การดับสูญหากแต่เป็นการสถิตอยู่ พลังงานแห่งแสงทั้งหกสีนั้น หมุนวนกลับมาโอบล้อมพระวรกายอย่างนุ่มนวลและเสถียร กลายเป็นรัศมีเรืองรองที่ติดตัวพระองค์ไปในทุกหนทุกแห่ง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า เทวดาสุทัศน์ในยามนี้ คือภาพจำนิรันดร์ที่ถูกส่งต่อผ่านจินตนาการของช่างศิลป์มานานนับพันปี เป็นที่มาของพระรัศมี วงกลมรอบพระวรกาย หรือเปลวเพลิงเหนือพระเกศา หรือแม้แต่เส้นรอบนอกที่วาดครอบองค์พระพุทธรูปที่เราเรียกว่า ซุ้มเรือนแก้วในศิลปะไทย ทั้งหมดล้วนมีจุดกำเนิดมาจากวินาทีแห่งความมหัศจรรย์ในสัปดาห์ที่ 4 นี้เอง เมื่อแสงธรรมสถิตมั่นคงแล้ว เรือนแก้วรัตนคาระที่เทวดาเนรมิตถวายก็ค่อยๆเลือนหายไป ดุจหมอกควันที่จางหายเมื่อต้องแสงตะวัน เผยให้เห็นพระพุทธองค์ประทับนั่งอย่างสง่างามท่ามกลางธรรมชาติอีกครั้ง เทวดาสุทัศน์ผู้เป็นสักขีพยานแห่งเหตุการณ์เหนือโลก ก้มลงกราบกรานด้วยเสียงกล้าว ร่างกายหมอบราบไปกับพื้นดินด้วยความศรัทธาที่พุ่งขึ้นถึงขีดสุด เขาตระหนักแล้วว่า บุคคลผู้นี้ไม่ใช่เพียงผู้หลุดพ้น แต่คือบรมครูผู้ทรงอานุภาพเหนือกว่าท้าวสักกะหรือพรหมองค์ใดที่เขาเคยรู้จัก และสีสันอันวิจิตรตระการตาที่อุบัติขึ้นจากการพิจารณาธรรมอันละเอียดอ่อนนี้ ก็ไม่ได้สูญหายไปไหน แต่มันได้ถูกจารึกไว้เป็นสัญลักษณ์สูงสุดแห่งชาวพุทธทั่วโลก นั่นคือที่มาของธงฉัพพรรณรังสี ธงไตรรงค์แห่งพระพุทธศาสนาที่เราเห็นโบกสะบัดอยู่ในปัจจุบัน แถบสีน้ำเงิน เหลือง แดง ขาว แสด และแถบสีประภัสสรที่รวมทุกสีเข้าด้วยกัน คือตัวแทนแห่งพระปัญญาคุณและพระบารมีที่แผ่ไพศาลจากเหตุการณ์ในรัตนฆรเจดีย์แห่งนี้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในการเสวยวิมุตติสุขณสัปดาห์ที่ 4 พระพุทธองค์ทรงลุกขึ้นจากบัลลังก์ พระวรกายที่ห้อมล้อมด้วยรัศมีแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ ค่อยๆเคลื่อนคล้อยออกจากร่มเงาของทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทรงมุ่งหน้ากลับสู่ทิศตะวันตก ข้ามผ่านห้วงเวลาแห่งความปิติ สู่การทดสอบครั้งสำคัญที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า ณร่มไม้ใหญ่ต้นถัดไป ที่ซึ่งตำนานเล่าขานถึงการเผชิญหน้ากับความเย้ายวนและเล่ห์กลของมารร้าย ภายใต้ร่มเงาของต้นไทรที่มีนามว่าอชปาลนิโครธ เรื่องราวในสัปดาห์ที่ 5กำลังจะเปิดฉากขึ้น